แน่นอนนะครับภูมิใจไทยก็จะมีความเคลื่อนไหวเดินหน้าหาเสียงก็หาเสียงกันไปนะคุณออมแต่ว่ามีการระวังหลังกันนะ
ค่ะ อืม
สำหรับฝ่ายที่ระวังหลังก็คือฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
คุณศุภชัยใจสมุทรเนี่ยช่วงนี้เราจะเห็นว่ามีความเคลื่อนไหวค่อนข้างบ่อยนะฮะ
ใช่
ก็จะมานั่งโต๊ะแล้วก็คอยจะมาแถลง
อืม ค่ะ
คอยบอกว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรโดยเฉพาะสิ่งไหนที่มีการพูดถึงแล้วพาดพิงมาถึงพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
และคนในพรรคลักษณะที่เป็นข้อมูลเท็จเนี่ยคุณศุภชัยก็บอกว่าพร้อมจะดำเนินคดีทันทีนะฮะ
เก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียดนะคะเพราะว่าก็ดูแลเรื่องของฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยด้วยค่ะ
ใช่ ถ้าไล่เรียงย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ป้าเสรีมาถึงคุณเทพไทย
ค่ะ
มาถึงพรรคประชาชนแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดนะฮะที่มีการไปโพสต์ข้อความผ่านทาง
ค่ะ
Facebook เล่าเหตุการณ์ย้อนความไปถึงเมื่อปี 38 ลักษณะว่ามีการซื้อเสียงอะไรเงี้ยเกี่ยวข้องกับคนในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะฮะปรากฏว่าทางคุณศุภชัยบอกว่าอันนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะดำเนินคดีด้วยนะครับไปดูหน่อยท่านผู้ชมครับทางด้านของคุณศุภชัยใจสมุทรนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นฝ่ายกฎหมายของทางพรรคภูมิใจไทยก็มีการเดินหน้าดำเนินการตามกฎหมายนะครับฟ้องผู้ที่เข้าข่ายมีการให้ข้อความเท็จให้ข้อมูลเท็จนะครับที่มาพาดพิงถึงพรรคภูมิใจไทยล่าสุดเนี่ยก็เป็นกรณีของคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดนะฮะ
ค่ะ
นักกิจกรรมทางการเมืองมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวที่มีผู้ติดตามกว่า 310,000 คนนะฮะ มีการโพสต์ข้อความพาดพิงมาถึงคุณเนวินชิดชอบเกี่ยวกับเหตุการณ์การเลือกตั้งเมื่อปี 2538 บอกว่ามีการบุกค้นบ้านน้องสาวและน้องเขยของคุณเนวินที่บุรีรัมย์พบของกลางเป็นธนบัตรใบละ100และใบละ20 บาทเย็บติดกับใบแนะนำตัวหาเสียงของคุณเนวินจำนวนมากนะฮะตรงนี้เนี่ยคุณศุภชัยบอกว่าเป็นความเท็จอย่างแน่นอนเนื่องจากคุณเนวินไม่มีน้องสาวจึงไม่มีน้องเขยและไม่เคยมีการตรวจค้นบ้านของคุณเนวินแต่อย่างใด ดังนั้นคุณศุภชัยบอกนะครับว่า ข้อความของบก.ลายจุดที่มีการโพสต์เนี่ยถือเป็นการหมิ่นประมาทและใส่ร้ายป้ายสีด้วยความเป็นเท็จทำให้ประชาชนที่ติดตามคุณสมบัติเชื่อว่าคุณเนวินมีการทุจริตการเลือกตั้งมีการซื้อเสียงซึ่งแน่นอนว่าคุณเนวินนะครับจะดำเนินคดีกับคุณสมบัติและขอเตือนไปยังผู้ที่แชร์ข้อความนี้ว่าต้องถูกดำเนินคดีอาญาด้วยเช่นกันนี่โดนทั้งคนโพสต์คนแชร์เลยนะฮะ
อืมค่ะ ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวนะคะจากทางด้านบก.ลายจุดหรือว่าคุณสมบัติบุญงามอนงค์ออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ทันทีเลยบอกว่าผมทราบจากสื่อว่าทางคุณเนวินจะฟ้องผมโดยมอบหมายให้คุณศุภชัยใจสมุทรอดีตสสพรรคภูมิใจไทยเรื่องที่ผมเขียนข้อความบทความเกี่ยวกับข่าวการซื้อเสียงปี 38 ที่พลตำรวจตรี พลตำรวจตรีเสรีเตมียเวทซึ่งเป็นยศในขณะนั้นนะคะได้จับกุมบุคคลที่นำแบงค์100แล้วก็แบงค์20เย็บติดกันโดยมีใบแนะนำผู้สมัครสสแนบไปด้วยแล้วผมให้ข้อมูลผิดพลาดเรื่องบุคคลดังกล่าวว่าเป็นน้องสาวและน้องเขยคุณเนวินจึงขอยอมรับข้อมูลที่ผิดพลาดและขออภัยและแก้ไขในครั้งนี้ส่วนข้อเท็จจริงอื่นในคดีผมยังยืนยันว่าเป็นไปตามนั้นและเป็นการนำข่าวสารเหตุการณ์สำคัญมาเล่าสู่กันฟังโดยสุจริตและหากผมกระทำให้เกิดความเสื่อมเสียโดยไม่เป็นข้อเท็จจริงผมยินดีรับผิดชอบตามกฎหมายค่ะ
ทีนี้คุณออมท่านผู้ชมถ้าเราย้อนกลับไปดูช่วงที่ผ่านมานะฮะจาก Facebook ของคุณศุภชัยเนี่ยที่เป็นทีมกฎหมายของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
เราจะเห็นนะครับว่าก่อนหน้านี้คุณศุภชัยเนี่ยนะฮะจะมีการฟ้องหลายคนด้วยนะครับ
อืม
อย่างเช่นก่อนหน้านี้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่มีการระบุข้อความบอกว่า ผู้ก่อตั้งบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นพี่ชายของมารดาคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหมายความว่าคุณอนุทินเป็นหลานชายแท้ๆของผู้ก่อตั้งอิตาเลียนไทยประเด็นนี้มันมาตอนที่เกิดเหตุเครนถล่ม
อืม
2พื้นที่ติดต่อกัน
ค่ะ
ที่สีคิ้วโคราชกับที่พระราม2แล้วปรากฏว่าพอมีข้อความแบบนี้เนี่ยนะคุณศุภชัยบอกทันทีว่าอันนี้เป็นข้อความที่เป็นเท็จนะฮะ คุณอนุทินเองก็อธิบายแล้วนะบอกว่าไม่ได้เป็นเครือญาติกันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะฮะแล้วบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งสสเป็นการใส่ร้ายด้วยข้อความอันเป็นเท็จเป็นความผิดอาญามีโทษจำคุกนะฮะพรรคภูมิใจไทยจะดำเนินคดีกับบุคคลที่ใช้ชื่อ Facebook นี้รวมถึงผู้ใช้จ้างวานที่เกี่ยวพันทุกคนแล้วปรากฏว่าทางคุณศุภชัยเนี่ยเขาไปตรวจสอบข้อมูลพบว่าคนที่โพสต์ข้อความนี้ที่บอกว่าคุณอนุทินเป็นหลานของผู้ก่อตั้งอิตาเลียนไทยเนี่ย น่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาชน
อืม
ก็เลยมองว่าอันเนี้ยมันเข้าข่ายว่ามีความผิดเรื่องของกฎหมายการเลือกตั้งสสไหมนะฮะแล้วเหมือนกับว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าบุคคลที่โพสต์ข้อความเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนจริงๆก็เรียกร้องให้พรรคประชาชนออกมาจัดการบุคคลคนนี้แต่ในเมื่อพรรค
ค่ะ
สิ่งที่แย่ที่สุด
ประชาชนเนี่ยนิ่งเฉย คุณศุภชัยก็เลยบอกว่าก็คงต้องดำเนินการกับพรรคประชาชนด้วยก็เลยเกี่ยวโยงกันไปแบบนี้นะฮะ
สำหรับการทำการเมืองภาคใต้ต่อภาคใต้ และนักการเมืองภาคใต้ก็คือ
ค่ะ
การปล้นโอกาสของคนใต้
โดยก่อนหน้านี้นะคะคุณศุภชัยเองก็จะฟ้องคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเหมือนกันนะคะ
ปล้นโอกาสของ
ครับ
ที่มีการแสดงความคิดเห็นผ่านทางสื่อในลักษณะที่ใส่ร้ายว่าพรรคภูมิใจไทยนะคะด้วยข้อความอันเป็นเท็จและก็ใช้ถ้อยคำเสียดสีโดยทางด้านคุณศุภชัยเองก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่พรรคอนุรักษ์นิยมแต่ว่าเป็นประโยชน์นิยมรวมไปถึงกล่าวอ้างว่าคะแนนนิยมของพรรคที่เพิ่มขึ้นมาจากการสนับสนุนของกลุ่มอนุรักษ์นิยมกล่าวว่าพรรคภูมิใจไทยมีเงินในการเลือกตั้งจากเงินสีเทาโดยมีเหตุผลแอบแฝงต่างๆซึ่งไม่ใช่การแสดงความเห็นในฐานะของการเป็นกูรูทางด้านการเมืองอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่การติชมด้วยความเป็นธรรมแต่ว่าเป็นการใส่ร้ายด้วยความเท็จโดยคุณศุภชัยยังบอกอีกด้วยนะคะว่าการใช้เวทีสื่อเพื่อใส่ร้ายด้วยความอันเป็นเท็จกับพรรคภูมิใจไทยเรื่องนี้ถือว่าปล่อยผ่านไม่ได้ก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อปกป้องชื่อเสียงของพรรคด้วยค่ะ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับก็จะฟ้องไปยังพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับที่ให้สัมภาษณ์สื่อประมาณว่ามีการโอนเงินไปให้คุณเนวินจัดแข่งมอเตอร์ไซค์ 4,000 ล้าน จากคนโกงเรื่องของเขากระโดงนะฮะตรงนี้คุณศุภชัยก็ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง อธิบายแบบนี้ครับว่าความจริงคืองบประมาณ 4,000 ล้านเป็นงบประมาณที่กกท.เนี่ยเป็นหน่วยรับงบประมาณตามพรบงบประมาณรายจ่ายไม่เกี่ยวกับคุณเนวินชิดชอบอย่างไรก็ตามงบประมาณที่ว่านี้ 4,000 ล้านเนี่ยก็ยังไม่ได้อนุมัตินะฮะเป็นเพียงเห็นชอบในกรอบค่าใช้จ่ายและอนุมัติหลักการส่วนข้อ 2 บอกว่ากรณีที่ดินเขากระโดงเนี่ยมีประชาชนผู้มีเอกสารสิทธิ์กว่า 1,000 รายมีการฟ้องคดีทางแพ่งในศาลเพียงไม่กี่คดีแล้วคดีก็ยังไม่ถึงที่สุดนะฮะผลทางคดีศาลจะตัดสินออกมาเป็นยังไงไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆเนี่ยบอกว่าไม่มีเรื่องคดีฉ้อโกงแล้วก็ข้อ 3 บอกว่าคำกล่าวของท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะฮะเป็นการใส่ร้ายด้วยความเท็จจูงใจให้หลงผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองเป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งสสพรรคภูมิใจไทยจะดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทในการกระทำความผิดดังกล่าวนี่ฮะช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าทีมกฎหมายของภูมิใจไทย
ค่ะ
ทำงานเข้มข้นมากคุณออม
ใช่
มอนิเตอร์ทุกความเคลื่อนไหวที่มาพาดพิงถึงภูมิใจไทยเลยนะฮะ
อืม ค่ะ